ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับ เจอกับเติ้ลและช่อง Ich bin Narisapong นะ ตอนนี้ยังอยู่บนเตียงนอนอยู่เลยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเติ้ล อายุครบ สี่สิบ แล้วนะทุกคนแบบ ผ่านไปไวมาก <laughs> แป๊บๆอ่ะรู้ตัวอีกทีอายุ สี่สิบ แล้วอะ โอเคก็สำหรับตัวคลิปนี้นะครับ เติ้ลคิดว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ดูกันว่าในวันเกิดของเติ้ลปีนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะ แต่คิดว่า หลักๆก็จะเป็น ในเรื่องของการออกไปกินข้าวกับครอบครัวนะครับ ซึ่งวันนี้ ครอบครัวของคุณอเล็กนะครับผมเขาก็จะไปกินข้าวฉลองวันเกิดกับเติ้ลตอนเย็นนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนๆที่สนิทที่เยอรมันด้วยนะ ก็จะ มากินข้าวด้วยกันในวันนี้ แต่ว่าจะมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ลุกไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะทุกคน ยังอันนี้คือสภาพแบบเพิ่งตื่นนอนจริงๆเลยนะ แล้วข้างในก็โป๊ด้วยนะ แต่ว่าไม่เปิดให้ดูหรอก ถ้าดาแวบมาแล้วนะครับทุกคนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ วันนี้แต่งตัวง่ายๆครับเสื้อยืดกางเกงยีนนะ แล้วก็ แต่ว่าก็ให้ดูเรียบร้อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่านานๆเนี่ยเราจะได้ไปกินข้าวแบบพร้อมเพรียงทางครอบครัวแบบนี้นะครับผมก็เลยอยากให้ดู เป็นทางการนิดๆสุภาพด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น total look ของวันนี้นะทุกคน ก็เป็นแค่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาเลย เดี๋ยวเราใส่รองเท้าผ้าใบนะครับวันนี้ ก็ เดี๋ยวเรารออเล็กกลับมาบ้านนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่ากิจกรรม คือวันนี้อเล็กทำงานถึงแค่ตอนเที่ยงนะทุกคนวันพุธ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงบ่ายอเล็กจะพาไปเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่า พ่อหนุ่มคนนี้เขาเป็นเจ้าแห่งการเซอร์ไพรส์นะ โอเค เดี๋ยวเราไปรออเล็กกลับมาบ้านนะครับ แล้วก็ไปดูกิจกรรมกันว่าเราทำอะไรกันต่อ ทุกคนอเล็กกลับบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะครับ ผมก็ เห็นอเล็กบอกว่าที่คลินิกยุ่งมากๆเลยนะครับ วันนี้จากที่จะต้องได้กลับบ้านตอน เอ่อเที่ยงเนาะ ก็เลยยาวมาถึงบ่ายสามโมงนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราไปเจออเล็กกันดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณอเล็ก
สวัสดีครับ Und ความสุขมากๆ zu deinem Geburtstag นะครับ
<laughs> สุขสันต์
สุขสันต์
วันเกิด
วันเกิด
เกิด
เกิด
นกไม้
เออ
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิด
นิดเกอร์อาบเกิด
เกิด
นกไม้
อืมสุขสันต์วันเกิด
ระหว่างที่เติ้ลอยู่บ้านนะทุกคนเมื่อตอนเที่ยงอ่ะเขาก็มีพัสดุมาส่งด้วยนะครับ ซึ่งอเล็กเนี่ยมาบอกที่หลังว่าอ่าเป็นของขวัญวันเกิดเติ้ลอันนี้คือหนึ่งในของขวัญวันเกิดนะ เดี๋ยวเอาให้ดูกัน อันนี้เหรออเล็ก อ่ะบอกบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงซื้ออันนี้ So you have to give the explanation why you decide for this one.
I decide for this present because I want to travel with you all my life through the world. So, and we need something for that, that you also can buy some clothes in the shops. And
Warte, warte.
And as you don't want to travel alone, I thought, oh, you can travel with your husband and also with your husbands in heart. So let us see what these husbands are, or who these husbands are.
โอเคทุกคนอเล็กเขาก็บอกว่าคือเอ่อเขาน่ะอยากจะท่องเที่ยวกับเติ้ลนะครับไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละเขาก็เลยซื้อสิ่งนี้มาให้นะครับแต่ว่าก็งงๆกับที่เขาบอกว่าเอ่อเติ้ลน่ะไม่อยากไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับเวลาไปก็อยากเอาอเล็กไปด้วยเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นนะเติ้ลก็ยังงงอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูแกะเจ้าตัวกล่องตัวนี้กันทุกคน
Press.
อ๋อ
Oh, congratulations for your.
โอเคมันคือกระเป๋าเดินทางนะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบที่ไปไทยเมื่อสัปดาห์ก่อนทุกคนกระเป๋าเติ้ลพังพังแบบล็อกไม่ได้เลยนะเขาก็เลยคงจะซื้อใบใหม่มาให้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณอเล็ก
Bitte schön.
<laughs> ได้เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหม่นะทุกคนนะ จะได้มีกระเป๋าเอาไว้ใส่เวลาพาทุกคนไปเที่ยวคลิปหน้านะครับ
Monsieur. Something.
อันนี้เขาบอกว่าเป็นชิ้นที่สองนะทุกคน อ่า เป็นของอะไรอเล็ก
เป็นของอะไรอืมไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นเปิดกันนะทุกคนว่าอเล็กให้อะไรเติ้ลอีกนะ
Da, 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 da,
<laughs>
da, da, da,
Dankeschön.
da. So, but there is something I have to tell you.
Ja.
I know that you love to play that game.
Ja.
And I also know that you love to play many other games.
Hmm.
And this is something you can do now, but you also should enjoy some days in Cologne at the Gamescom.
But it's not there already.
No, it's now next year, because the last time was now in the last week where we have been in the holidays. And the next one, or the alternative, would be Hamburg, but this is uh, where I have uh, to do something in Munich at the Congress.
<laughs>
Otherwise, I that's why I also asked you, do you want to come along to Munich or do you want to stay at home? If you would say, oh, I can stay at home, then I would have done Hamburg. But in this way, I already asked Cologne about the next days at the Gamescom. But this will be also included, mein Schatz.
Dankeschön. โอเคทุกคนอเล็กก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นของชิ้นที่สองนะครับที่เขาซื้อให้ อันนี้เป็นอันที่เติ้ลอยากได้อยู่พอดีเลยนะทุกคนก็คือตัวเอ่อ Story of Season ตัว Grand Bazaar ซึ่งเกมออกวันนี้เลยนะทุกคน so it the release day today on my birthday so I อเล็กบอกว่าให้เล่นอันนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะมันจะมีงานเกมงานหนึ่งทุกคนที่อเล็กพูดถึงเมื่อกี้คือชื่อว่างาน Gamescom อ่าซึ่งปกติเขาจะจัดอยู่ที่โคโลนนะครับประเทศเยอรมนี ซึ่งปีนี้เติ้ลไม่ได้ไปเพราะว่าเราบินกลับประเทศไทยนะครับแล้วก็บินกลับมาไม่ทันแต่อเล็กบอกว่าเดี๋ยวปีหน้า ถือว่าเป็นของขวัญล่วงหน้าเขาจะ include เข้าไปให้ ปีหน้าเดี๋ยวเราจะได้ไป Gamescom กันทุกคน And also this one มีอีกอันเหรออเล็ก
In the meantime, until you have to wait to come to the Gamescom, you also have to wait and see, and when you are waiting, you get hungry.
Yeah.
So, and you are also Uh, eating a lot of stuff which is new to me, but I also love it. So
เขาอเล็กเขาบอกว่า ก่อนที่จะได้ไปงานเกมคอมนะเขาเขาก็มีของอะไรมาให้เติ้ลกินสักอย่าง
It's time for shabu shabu and hot pot.
<laughs>
So that we can have fun.
ทุกคนเขาซื้อหม้อ เขาซื้อหม้อ หม้อ
We as the Falang people at first would say, ah, this is a modern piece of art for yin yang maybe,
<laughs> เขา ซื้อหม้อ
because we don't do it in this way, but now.
โอเคเขาซื้อหม้อหม้อชาบูหม้อหม้อเอ่อฮอตพอตมานะทุกคนเดี๋ยวจะได้กินฮอตพอตกันแล้วทีนี้นะฮะ ขอบคุณครับคุณอเล็กซ์
On the electromagnetic stuff which we already have, we can use it.
โอเคก็เดี๋ยวที่บ้านน่าจะมีตัวกระทะไฟฟ้าอยู่นะทุกคนไอตัวหม้อไฟฟ้าเดี๋ยวได้กินฮอตพอตชาบูกันนะจ๊ะ
Essen ist fertig!
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเมืองกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะเพราะว่าเติ้ลลืมเอาตัวกล้องมา โอ้ my god แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามถ่ายตัววิดีโอตอนที่ไปกินข้าวกับทุกๆคนให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับโอเคทุกคนแอบมานั่งที่คาเฟ่นะครับผมเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปกินข้าวเย็นกันนะครับ
Heiß for my hot Thai.
โอเคเราก็ได้ของที่เราจะกินมาแล้วนะทุกคน โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านอาหารของเรากันนะครับ ก็ตัวร้านอาหารของเราวันนี้ชื่อ Wirtshaus am Dom นะครับ อยู่ในตัว ย่านเมืองเก่าของวุสบวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาร้านจะเป็นยังไงนะ
Ja. Das letzte, ja, das war, ich glaube, wir haben uns das letzte Mal dann in, ja, ne? Mai, nee, April. April. Wo waren?
ดึงท้าดาทุกคน <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ไปนั่งทานข้าวกับทุกคนนะครับ ก็ตั้งแต่หกโมงเย็นตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะครับสี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ทุกคนน่ารักมากๆนะครับ ได้ของขวัญมาเยอะเลยนะ <laughs> แล้วก็อันนี้คาเทียทำให้นะทุกคน สี่สิบ ปี ตอนแรกคิดว่าที่ลืมตัวกล้องไปนะว่าอาจจะได้อดถ่ายตัววิดีโอไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าก็ยังโชคดีได้เอามือถือถ่ายได้อยู่นะครับผมคือถ้าคุณภาพวิดีโอแปลกๆไปนะครับผมก็อย่างที่รู้กันคือต้นลืมหยิบตัวกล้องหลักไป ตัวนี้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามตัวคลิปวิดีโอของพวกเรานะครับผมถ้าชื่นชอบตัววิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าอเล็กยังมีเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้เราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราสองคนจะขับรถไปที่ไหนกันอีกสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Bye bye สี่สิบปี